สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ZORTระบบจัดการออเดอร์และสต๊อกสินค้า หลังจากที่เรามีการเพิ่มข้อมูลลูกค้าเข้าสู่ระบบแล้ว เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งส่วนลดตามกลุ่มลูกค้ากันค่ะ ฟีเจอร์นี้จะใช้สำหรับร้านค้าที่ขายสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เท่ากัน เช่น กลุ่มขายส่งกับกลุ่มขายปลีกเป็นต้น ก่อนอื่นเราต้องสร้างกลุ่มลูกค้ากันก่อนค่ะ โดยไปที่เมนูลูกค้าคู่ค้า เลือกกลุ่มลูกค้า กดเพิ่มกลุ่มลูกค้า ใส่ชื่อกลุ่มลูกค้าและตั้งส่วนลดสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นจำนวนบาทได้เลยค่ะ แล้วกดบันทึก เราจะเห็นว่ามีกลุ่มลูกค้าเพิ่มเข้ามาแล้ว ต่อไปเราจะจัดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้กันค่ะ วิธีการเพิ่มชื่อลูกค้าเข้ากลุ่มนี้ทำได้โดยการคลิกที่กลุ่มที่ต้องการเพิ่มรายชื่อ กดเพิ่มผู้ติดต่อหรือนำเข้าไฟล์ Excel เหมือนการนำเข้าข้อมูลผู้ติดต่อได้เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นการเพิ่มทีละคนนะคะ กรอกข้อมูลผู้ติดต่อใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกค่ะ ลูกค้าที่เราเพิ่มเข้ามาก็จะมาอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือหากมีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้ว อยากจะจัดเข้ากลุ่มก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยไปที่หน้าผู้ติดต่อ ติ๊กเลือกรายชื่อลูกค้าที่ต้องการเพิ่มเข้ากลุ่ม จะปรากฏปุ่มคำสั่ง กดจัดกลุ่มลูกค้า แล้วเลือกกลุ่มที่ต้องการได้เลยค่ะ กลับมาดูรายชื่อในกลุ่มที่เราสร้างไว้ ก็จะปรากฏรายชื่อที่เราเลือกไว้เรียบร้อยค่ะ เมื่อสร้างกลุ่มลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เมื่อเราสร้างรายการขาย โดยเลือกรายชื่อที่เราจัดกลุ่มไว้เมื่อครู่นี้ เมื่อเลือกสินค้า ราคาส่วนลดที่สร้างไว้จะขึ้นมาอัตโนมัติเลย เพียงเท่านี้เราก็จะทำรายการขายกับลูกค้ากลุ่มต่างๆ ได้ โดยไม่มีสับสนเรื่องส่วนลดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ